สวัสดีพี่น้องเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็มาออกกำลังกายอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ่อนผัก เบิ่งบรรยากาศจ้ะ บรรยากาศสวยงามมากเลยพี่น้องเอ๋ยละเบิ่งแน่พุ่นนะ ตกปลาก็มาตกตรงนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสวนสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะออกกำลังกาย บริเวณล้อมรอบนะจ๊ะ อันนี้ก็ เทิงยางเทิงแลนล่ะพี่น้องผสมผส อืม เบิ่งพี่น้องผักกาดสนิม อืม กินได้จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นผักเกษตร ผักเกษตรเด้อพี่น้องเบิ่งสิ เด็ดให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะเป็นผักเกษตรงามบักคักเลยพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งเนาะจ้าเนาะเบิ่ง เบิ่งใบผักเกษตรบ้านเขา อาจสิมีลมจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ <coughs> ทั้งลมทั้งแดดละจ้ามื้อนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย จากยามใดยามกลางเว้นจากยามใดอันยามมื้อคืนพี่น้อง สว่างยามคืน <laughs> อยู่เมืองนอกสว่างยามคืนบ่มีฮอดว่าสิมืด บ่เห็นมืดจักเที่ยพี่น้องตื่นขึ้นมาก็แจ้ง สองทุ่มมาก็แจ้งคือเก่า จักสิเอาเวลาใด <laughs> เออ ให้ว่านอนนี่ต้องได้หาแนวปิดตาแหมพี่น้องเพราะว่ามันสว่างแหมจ้า <coughs> ลมจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศนะจ้าเนาะสวยงาม บักคักเลยจ้า เบิ่ง ว่าสิมาตกปลานี่ล่ะพี่น้องมื้ออื่นนี่ล่ะ มื้อนี้พระเอกไปเฮ็ดงาน จักหน่อยก็สิได้ไปเรียนหนังสือพี่น้อง เรียนหนังสือตอนบ่ายแล้วก็เฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดงานมื้อนี้เฮ็ดงานสี่ชั่วโมงจ้า อุ้ยบรรยากาศ ก็เลยมาออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ ร่างกายเฮาสิได้อบอุ่นเพราะว่าอากาศ บ้านเขาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพี่น้อง บ่คือประเทศไทยเฮา อยากให้พี่น้องเห็นเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว ที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง